โรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม เป็นโรงเรียนคาทอลิกประเภทสามัญศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ สองห้าสาม ถนนริมคลองสมถวิล ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับอนุญาตให้เปิดทำการสอนตามใบอนุญาต เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดำเนินงานภายใต้คณะกรรมการฝ่ายการศึกษา สังฆมณฑลอุบลราชธานี บริหารงานโดยคณะบาทหลวงสังฆมณฑลอุบลราชธานี มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนของชาติ ให้มีความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเป็นพลเมืองดีของสังคมและของประเทศชาติ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นประถมศึกษา ปัจจุบันจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน จำนวนครูและบุคลากร เก้าสิบห้า คน โรงเรียนมีเนื้อที่จำนวน สิบห้า ไร่ สองงาน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางวา ปรัชญาของโรงเรียน วินัยดี มีคุณธรรม นำปัญญาพัฒนาชีวิต เอกลักษณ์ ไหว้สวยแบบพระกุมาร อัตลักษณ์ รักและแบ่งปัน To Love and to Share การบริหารงาน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงาน บาทหลวงประยูรสมศรี ผู้จัดการโรงเรียน ซิสเตอร์ละออปั้นทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน ซิสเตอร์ศศิธรชัยชนะ รองผู้อำนวยการ และรองผู้ช่วยผู้อำนวยการทั้งเจ็ดฝ่าย จำนวนห้องเรียนจำแนกตามหลักสูตร ระดับอนุบาล สิบห้า ห้องเรียน ระดับประถมศึกษา สามสิบ ห้องเรียน รวมห้องเรียนทั้งสิ้น สี่สิบห้า ห้องเรียน มาตรฐานสถานศึกษา การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สถานศึกษาเอกชนจังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม แบ่งมาตรฐานสถานศึกษาออกเป็นสามมาตรฐาน ดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน นักเรียนมีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร มีความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงาน ผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนความคิดและการแก้ไขปัญหา ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน นักเรียนมีค่านิยมที่ดีตามสถานศึกษากำหนด มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย มีสุขภาวะทางด้านร่างกายและจิตอาสา มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน มีระบบบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษา ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมายพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จากสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ จัดระบบเทคโนโลยีและสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ตรวจสอบประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ แนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝ่ายบริหารงานบุคคล ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรครู เพื่อยกระดับครูเก่งแบบมืออาชีพ ส่งเสริมบุคลากรในโรงเรียน ให้มีความรัก ความสามัคคีในองค์กร ส่งเสริมสุขภาพที่ดีสำหรับบุคลากร เต้นแอโรบิกหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ วางแผนอดออมเพื่ออนาคตของครอบครัว ฝ่ายบริหารงานวิชาการ พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ด้วยกิจกรรมคลินิกภาษา พัฒนาทักษะด้านวิชาการเพื่อความเป็นเลิศทุกกลุ่มสาระ ส่งเสริมผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการทุกกลุ่มสาระ ทั้งออนไลน์และออนไซต์ พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ โดยครูสอนพิเศษจากโครงการเสริมทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อการเรียนรู้ ไอ อี แอล พี และครูต่างชาติ ฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน ฝึกระเบียบวินัยการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียน วินัยดี มีคุณธรรม นำปัญญาพัฒนาชีวิต ระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สุขอนามัยนักเรียน ปรับพฤติกรรมประจำวันแบบใหม่ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของนักเรียน เสริมสร้างกิจกรรมและเสริมทักษะการใช้ชีวิตให้กับนักเรียน ฝ่ายบริหารงานอาคารสถานที่ พัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัย มีกล้องวงจรปิด แสงสว่างกลางคืน มีเวรยาม กลางวันกลางคืนสะอาดสวยงามน่าอยู่น่าเรียน เอื้อต่อการทำกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายให้มากขึ้น ปรับปรุงห้องเรียน ห้องประกอบการพื้นฐาน ห้องภาษาต่างประเทศ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดให้ทันสมัย จัดหาอุปกรณ์รองรับมัลติมีเดียให้ครบทุกห้อง ระบบอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกพื้นที่ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มุ่งมั่นพัฒนางานโดยยึดหลักความถูกต้อง รวดเร็ว โปร่งใสมีข้อมูลแบบเป็นระบบครบถ้วนปัจจุบัน สร้างสรรค์ระบบงานด้วยระบบเทคโนโลยี ยิ้มแย้ม ทักทาย ใส่ใจบริการ ฝ่ายบริหารงานจิตตาภิบาล เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมของบุคลากรในโรงเรียน โดยใช้คำสอนของพระเยซูคริสต์เจ้า ผ่านทางกิจกรรมงานอภิบาลในโรงเรียน ยกระดับการประกาศเผยแผ่ธรรมภายในและภายนอกโรงเรียน ฝ่ายบริหารงานปฐมวัย ส่งเสริมภาษาอังกฤษด้านกิจกรรม English Today โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมหนูน้อย และกิจกรรมพุทธหรรษา โรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม ได้นำหลักสูตรต้านทุจริตมาจัดการเรียนการสอน เพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความซื่อสัตย์สุจริต ภายใต้คำขวัญที่ว่า ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา นำพาชีวิตพอเพียง ความสำเร็จในการจัดการศึกษา โรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม มีหลักการบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยมีเป้าหมายสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานทางการศึกษาของชาติ และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น เป็นที่ยอมรับและศรัทธาของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โดยมีผลมาจากแนวทางการบริหารจัดการโรงเรียนสู่คุณภาพ คือหลักการบริหารจัดการ มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ ปรัชญา อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน การจัดการตามความต้องการและความจำเป็นของสถานศึกษา โดยคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ซึ่งมีหน้าที่ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมทำ และร่วมประเมิน โดยใช้หลักกระจายอำนาจไปยังงานบริหารจัดการ เจ็ด ด้าน คือ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารบุคคล ด้านกิจการนักเรียน ด้านอาคารสถานที่ ด้านจิตตาภิบาล และด้านปฐมวัย อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการบริหาร เพื่อก่อให้เกิดความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ และร่วมดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้บรรลุตามเป้าประสงค์ที่กำหนด
พระกุมารให้มากกว่าความรู้ยอมรับคำกล่าวนี้เลยค่ะ ที่ส่งลูกๆมาเรียนที่โรงเรียนพระกุมารมหาสารคามก็ด้วยเหตุผลที่ว่าบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนค่ะ เป็นบรรยากาศที่ปลอดโปร่งโล่งสบาย สะอาดและรู้สึกปลอดภัย มีสถานที่ให้เด็กๆทำกิจกรรมได้หลากหลาย มาตรการทางด้านสาธารณสุขของโรงเรียนนะคะที่มีมาตรฐาน คำนึงถึงความปลอดภัยและประโยชน์ของลูกๆเป็นหลักค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคณะครูทุกท่านที่ดูแลลูกๆเป็นอย่างดี ตั้งแต่รับลูกๆลงจากรถในตอนเช้า ขณะที่ลูกๆทำกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียน จนถึงส่งลูกๆถึงมือผู้ปกครองในตอนเย็นนะคะ ส่วนทางด้านการเรียนการสอนค่ะ โรงเรียนก็ได้มีการพัฒนาศักยภาพของลูกๆ ส่งเสริมกิจกรรมได้หลากหลายค่ะ เหมาะสมกับความสามารถของลูกๆ ต้องขอชื่นชมและขอขอบพระคุณที่มอบสิ่งดีๆให้ลูกๆนะคะ ก็ขอให้โรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม คณะผู้บริหารและคณะครู มีความสุขความเจริญก้าวหน้าค่ะ เป็นที่พึ่งพาทางด้านการศึกษาให้แก่ชุมชนและสังคมสืบไปนะคะ
สวัสดีค่ะ ถ้าให้พูดถึงโรงเรียนที่อยากให้ลูกๆมาเรียน เพื่อให้ได้พื้นฐานความรู้ที่ดี มีวินัย ได้รับความรักความเอาใจใส่เป็นอย่างดี บอกได้เลยค่ะ ตรงพระกุมารมหาสารคาม เป็นโรงเรียนคาทอลิกที่ปลูกฝังคุณธรรมที่ดีงาม ให้ลูกๆที่เป็นอนาคตของชาติ ให้เป็นคนดีอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ในนามผู้ปกครองที่ไว้วางใจในโรงเรียนพระกุมารมหาสารคามนะคะ ลูกๆและหลานๆทุกคนบ้านเราเรียนที่โรงเรียนพระกุมารมหาสารคามค่ะ พอรู้จักโรงเรียนนี้ตั้งแต่ลูกคนโต รู้จักแล้วรักเลยค่ะ สิ่งที่ลูกๆได้จากพระกุมารมหาสารคาม นอกจากจะความรู้ด้านวิชาการแล้ว การที่ลูกได้ใช้ชีวิตในช่วงปฐมวัยและประถมศึกษาที่นี่มีค่ามากๆค่ะ ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่เป็นโรงเรียนคาทอลิก ซึ่งผู้บริหารคณะครูบุคลากร ดูแลอบรมสั่งสอน นักเรียนด้วยความรักความเมตตา ดูแลลูกๆดีมากๆค่ะ พระกุมารให้มากกว่าความรู้ ยอมรับตามคำกล่าวนี้เลยค่ะ ส่งลูกๆมาเรียนที่พระกุมารมหาสารคามด้วยเหตุผลทางด้านสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ปลอดโปร่ง มีคณะครูที่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีตั้งแต่ลงรถจนถึงกลับบ้าน การเรียนการสอน โรงเรียนมีกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาลูกๆที่หลากหลาย เหมาะสมตามช่วงวัยอย่างสม่ำเสมอค่ะ ขอชื่นชมมากๆค่ะ และขอขอบคุณ ที่มอบสิ่งดีๆ ให้ลูกๆ ขอบคุณคณะผู้บริหาร คณะครูผ่านช่องทางนี้นะคะ รักเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ ขอให้พระกุมารมหาสารคาม เป็นสถานศึกษาที่สร้างสรรค์ สถานศึกษาที่ดีแบบนี้อย่างสืบเนื่องต่อไปนะคะ ที่สำคัญโรงเรียนมีความมุ่งมั่นที่พัฒนาคุณภาพทางด้านการศึกษาแบบนี้ ขอให้รักษาคุณงามความดีนี้สืบเนื่องต่อไปนะคะ ขอให้คณะครูผู้บริหารโรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม มีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า เป็นที่พึ่งทางการศึกษาของชุมชนและสังคมสืบเนื่องต่อไป ขอบคุณมากค่ะ